ทำไมเรียกว่าทำเป็นทุกคนเพราะมันมีการเคลื่อนไหว พลิกมือขึ้น รู้สึก คว่ำมือลงรู้สึก อันนี้เรียกว่าสติ รู้สึกไม่ใช่สติกำหนดรู้นะถ้ากำหนดลงไปแล้ว มันหนักมันติดมันยึด ถ้ากำหนดรู้แล้วมันเพ่งนี่ คำว่าเพ่งมันติดมันยึดมันลงตัวเดียว เอาเบาๆเราเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ตามให้มันรู้ เรียกว่าสติ สติรู้ เราเคลื่อนมือ จะเคลื่อนวิธีใดก็ตามแต่เรามาทำเป็นจังหวะ เป็นจังหวะ เป็นจังหวะ เพราะคนมันเป็นจังหวะมีข้อมือ ข้อศอกข้อแขนมันเป็นจังหวะเป็นส่วนเป็นส่วนของมันให้มันไปตามจังหวะของมัน เส้นพริบตาก็ตาม ไม่ต้องหลับตาอันนี้ไม่ฝืนธรรมชาติจริงๆศึกษากับธรรมชาติจริงๆอันนี้ เพราะธรรมชาติมันมีอย่างนั้นต้องศึกษาเข้าไปกับตัวธรรมชาติมันจริงๆมันหยุดให้รู้ไม่ใช่ว่ารู้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือมันหยุดก็ให้รู้ทันที มันไหวไปก็ให้รู้ทันทีนี่เรียกว่าผมรู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจ ที่แรกต้องทำซาเพื่อเรายังไม่ชำนาญกับสิ่งเหล่านั้นบัดนี้ความชำนาญ มันคล่องแคล่วมันไวขึ้นจิตใจมันนึกมันคิดก็เห็นก็รู้ก็เข้าใจสัมผัสได้ ต้องศึกษาลักษณะปัจจุบัน ถ้าเราไม่ศึกษาลักษณะปัจจุบันแล้วเราก็ไม่รู้ทุกข์ เมื่อเราไม่รู้ทุกข์เราก็ขยับเข้าไปหาทุกข์นั่นเอง ดังนั้นคนรู้ทุกข์กับคนไม่รู้ทุกข์จึงมันไม่เหมือนกันรู้ทุกข์น้อย มันก็ ทุกข์ก็หมดไปน้อยถ้ารู้มากๆทุกข์มันก็หมดไปมากถ้ารู้ทุกข์ให้จบให้สิ้น ทุกข์ก็เลยไม่มีเลยเพราะเราเห็นแล้วแต่ทุกข์ก็มี แต่ทุกข์นั้นจะมาทำอะไรกับเราไม่ได้ เพราะเราเป็นใหญ่ในทุกข์ ถ้าเราเป็นน้อยก็ทุกข์แล้วมันก็ทุกข์ก็ต้องบังคับเราได้อาตมาก็เคยพูดให้ฟังถ้าเราจะเป็นนักมวยจริงๆแล้วอย่าไปฝึกหัดกับครูมาก ฝึกหัดกับตัวเองให้มาก ถ้าไปฝึกหัดกับครูแล้ว อาจจะได้ผลน้อยถ้าฝึกบ่อยๆกับครูต่อสู้ ขึ้นในเวทีต้องซกทันทีแพ้ชนะมันเป็นเกมกีฬาเมื่อชำนาญเปรียวไวคล่องแคล่ว ขึ้นไปในเวทีไม่ต้องไหว้ครูอะไรครูต่อสู้เข้ามาซกหลุมตาทีเดียว ซกเข้าเบ้าตาสองตานี่เลยครูต่อสู้จะสู้เราไม่ได้จริงๆอันนี้ก็เช่นเดียวกันพอดีมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บทันทีความคิดถูกหยุดเลย จะไม่มีเรื่องอะไรเลยมันจะกระทบกันพอดีกระทบปุ๊บมันแตกทันทีเลย พอดีมันแตกทันทีมันก็เข้าสู่สภาพเดิมของมันจริงๆ ถ้ามันไม่แตกแล้วมันจะไม่เข้าสู่สภาพของมันจริงๆนี่ ที่อาตมาเปรียบให้ฟังเหมือนกับเสือกไนล่อนหรือจะเป็นยางก็ตามนี่มันผูกส้นนั้นไว้กับเสานั้นผูกส้นนี้ไว้กับเสาเราประตัดตรงกลางตัดปุ๊บมันจะสะท้อนเข้ามาติดตรงนี้ทันทีเลย อันนั้นก็จะติดเข้าทันทีเลย จะว่า มันขาดออกจากกันแล้วมันก็สะท้อนเข้าไปอยู่กับธรรมชาติของมันอย่างนั้นที่มันดึงเข้าไปผูกกันได้นั่นอันนั้นมันเป็นยางเหนียว มันเป็นยางเหนียวท่านจึงให้รู้เห็นเข้าใจเรื่องอุปทานนี่ว่ากิเลสตัณหาอุปทานกรรมก็เสวยทุกข์อันนั้นแหละแต่เราไม่รู้ทุกข์อันนั้นแหละจึงออกจากทุกข์ไม่ได้ คนที่รู้ทุกข์เห็นทุกข์ แต่ เขาไม่ได้อยู่ด้วยทุกข์แต่อยู่ด้วยทุกข์เขาจะไม่เข้าไปในทุกข์ แต่ว่าไม่กำหนดรู้แต่เพียงรู้ถ้ากำหนดรู้มันหนักเรียกว่ารู้กายทีแรกเรียกกายานุปัสสนาไม่ใช่กายในกายนะไม่ใช่กายในกายเข้าไปตับไตไส้ปอกนะอันนี้เปล่ารู้ กาย เวทนารู้การเคลื่อนไหวเวทนาหมายถึงการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวโดยวิธีก็รู้เนี่ยอันนี้แหละรู้กาย วันนี้รู้ ว่า รูปมันเนี่ยคือว่าการเคลื่อนไหวกำหนดรู้รูปเนี่ยมันเคลื่อนไหวมันเป็นรูปต้องให้รู้รูปมันเคลื่อนไหวเป็นเวทนา จิตมันคิดรู้มันเนี่ยธรรม อันทำให้จิตใจคิดนั่นน่ะเราต้องรู้ธรรมในธรรมแต่ว่าไม่กำหนดมันมันรู้เอง อันนี้เรียกว่าสติปัฏฐานสี่อริยสัจสี่บัดเนี่ยทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ เพราะเกิดมาเป็นก้อนทุกข์เป็นรูปนี้เป็นก้อนทุกข์เป็นก้อนทุกข์ สมุทัยทำให้ทุกข์เกิดคือตัวคิดนั่นเอง เมื่อมันคิดออกไปเราไม่รู้มันสร้างขึ้นมา เรียกว่าสังขารมันปรุงขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเราไม่รู้ทันนั่นเอง ตัวสมุทัยจึงให้ละทุกข์จึงกำหนดรู้ทันไว้แต่เราไม่กำหนด เพียงแต่รู้มันเคลื่อนไหวเรารู้ มันเป็นก้อนทุกข์เราก็เลิกละมันได้ตัวสมุทัยทำให้ทุกข์เกิดคือตัวคิดนั่นเองถ้าเราเห็นมันคิดแล้วความคิดมันหยุด จึงว่าสมุทัยต้องละมันละกับมันหยุดก็เป็นอันเดียวกัน มรรคต้องเจริญเนี่ย มรรคต้องทำ พลิกมือขั้วมือเคลื่อนไหวไปมาต้องทำ มรรคต้องเจริญคำว่าเจริญก็ต้องทำนั่นเองทำให้มากพลิบตาก็รู้หายใจก็รู้อันนี้คนอื่นมองเห็น กำมือเหยียดมือ เคลื่อนไหวเอียงซ้ายเอียงขวาก้มเงย มันเป็นของหยาบพริบตาละเอียดเข้าไปมันละเอียดก็มันมองไกลไม่เห็น หายใจละเอียดเข้าไป แล้วก็ต้องศึกษาตามหลักการเหล่านี้มันละเอียดเข้าไปส่วนคิดนี่คนอื่นมองไม่เห็นแบบนี้ นี่ แต่ตัวเองก็ยังไม่เห็นไม่รู้แล้วนี่ อันนี้เรียกว่า อริยสัจสี่คือทุกข์ รู้ เพราะการเคลื่อนไหว สมุทัยทำให้ทุกข์เกิด ตัวสมุทัยคือตัวคิดคิดเราต้องรู้ พอดีเห็นรู้เข้าใจความคิดมันหยุดแปลว่าสมุทัยต้องละมรรคต้องเจริญ มรรคต้องทำ ทำบ่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมันเป็นอย่างนั้น นิโรธจึงว่าทำให้แจ้ง ให้แจ้งคืออะไรมันเห็นมันรู้มันเข้าใจวิธีกลไกเทคนิคของจิตใจรู้ไม่ใช่จะไปจำเอากับตำราอันคนไปจำเอากับตำรับตำรานั้นดีแล้วแต่ว่า มีทุกข์บ้างไหม ถ้ามีทุกข์ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าคนนั้นไม่มีทุกข์ก็ดีแล้ว ดีเหมือนกันแต่ที่เราไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน นั้น ก็ต้องรู้อันนี้รู้จริงๆเรื่องนี้อันนี้เรียกว่าอริยสัจสี่ และสติปัฏฐานสี่ไม่ต้องแปลอะไรมาก ทำเพียงเท่านี้แหละ
คนสำหรับคนป่วยคนไข้เนี่ย นอนกลางคืนมานานแจ้ง กลางวันมานานค่ำเพิ่นว่า ทางยาวไกลสำหรับบุคคลผู้ที่ไม่รู้ธรรมเนี่ยเพิ่นว่า คือวัฏฏะสงสารยืนยาวนานสำหรับคนไม่รู้ธรรมเพิ่นว่า อันนี้มันเป็นคำพูด คนไม่รู้มันก็ยากสิ คนที่มันรู้แล้วมันทำสบาย เราต้องการความสบายทำให้มันสบาย เมื่อเราไปถึงที่สุดมันจะสบายคนนอนเมื่อคืนเนี่ยคนเจ็บคนไข้เนี่ย เพราะมันไม่มีทางไปเนี่ยก็คิดถึงตั้งแต่ความสว่างกับความมืดเท่านั้นเองโอ้ยการ นอนไม่หลับเนี่ยก็ ปัญญาจีหุ่งมานอ ปัญญาจีแจ้งมานอ ขันกลางวันกับปัญญาจีค่ำนอเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นวันนี้คนเดินทางไกลนะโอ้ยปัญญาจีฮอดจีถึงนอเนี่ย หาบของหนักแต่ความจริงทางเพียงกิโลเดียวเท่าเดิม บัดนี้เราหาบของหนักเข้านานถึงอันนี้เขาเรียกวัฏฏะสงสารยืนยาวนานสำหรับบุคคลผู้ที่ไม่รู้ธรรม ถ้าเรารู้ธรรมแล้วมันใกล้ กลางวันก็เหมือนกัน12 ชั่วโมงเหมือนเดิม แล้วทางกิโลเดียวก็เหมือนกัน เดินไปกิโลเดียวแต่เราหาบของหนักเท่านั้นเอง อันนี้ก็เหมือนกันที่เราแสวงหามรรคผลนิพพานก็เป็นการยาก แต่ความจริงแล้วมันไม่ยาก มันไม่ยากเพราะมันยากนั่นคือเราไม่รู้นั่นเองใช่ไหมเราอยากไม่รู้ ถ้าเราอยากรู้แล้วมากำหนดตัวนี้ มาให้รู้สึกตัวนี้เอง ถ้ารู้สึกตัวแล้วไม่ยาก หลวงพ่อไม่ยากจริงๆที่มันยากคือเราไม่รู้ คือเราไม่รู้ที่ไปที่มานั่นเอง ถ้าเรารู้ที่ไปที่มาแล้วมันใกล้ที่สุด อย่างว่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันใกล้ๆแต่เรามาทำให้มันไกล เช่นเราให้ทานเราก็ต้องการนิพพานทานบาทเดียวก็ต้องการนิพพานทาน100 บาทก็ต้องการนิพพานทานหมื่นทานแสนก็ต้องการนิพพาน นี่เป็นอย่างนั้น เราไปภาวนาพุทโธธัมโมอรหังผองก็ต้องการนิพพาน แต่เราไม่เข้าใจว่าเดินไปหานิพพานเดินไปทางไหนเราไม่ค่อยรู้ มันเป็นอย่างนั้นที่ว่า มันเป็นของยากเพราะเราไม่รู้จับโน้นจับนี้จับโน้นจับนี้ก็เลยไม่รู้จักจับต้นสนปลายไม่ได้เป็นอย่างนั้น ดังนั้นที่หลวงพ่อนำมาแนะนำเพื่อกันลืม แม้จิตใจเราจะเป็นสบายก็ตามเป็นยังไงก็ตาม ถ้ามันยังไม่จืดตัวเรานี่แล้วก็แสดงว่าเรายังไม่ถึงที่สุด ถ้ามันจืดในตัวเราแล้วแสดงว่าเราเข้าใจแล้ว ธรรมชาติต่อธรรมชาติมันจะสร้างสรรค์ตัวมันเอง ท่านว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วญาณย่อม มีจริงๆเมื่อถึงที่สุดแล้วเป็นแล้วนะยังมันยังเกิดญาณขึ้นมานะไม่ใช่ญาณรู้ล่วงหน้านะ อันที่ถามกันนะถามล่วงหน้ามันอยากไม่รู้ เดี๋ยวก็ถามคนนั้นถามคนนี้แปลว่าเราอยากรู้แต่เราอยากไม่รู้ อันนั้น เราไม่ต้องถามใครเลย แต่ว่าให้ใกล้ๆกับคำพูดที่หลวงพ่อพูดเราจำได้อ้าวเรื่องโทสะโมหะโลภะนี้ มันเป็นหญ้าปากคอกนี่หลวงพ่อพูด มีคนใดมาพูดให้มันเราก็มันตึ๊บขึ้นมาเราทัน จับมันไว้ บางทีนานๆมา มันจะเย็นจิ้วทันทีขั้นแรกที่สุดนะ เมื่อเราเป็นมาใหม่ๆนี่คนใดมาพูดให้มันเย็น เย็นจริงๆมันฟังได้มันเย็นเพราะมันไม่หนีเนี่ย มันไม่หนีจากที่นั้นเลย ตัวรู้ตัวเห็นตัวสัมผัสมันจะไม่หนีจากที่นั้นเลยมันก็เลยเย็นนานๆมาคนมาพูดอะไรก็อยากอุ่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอย่างอันนี้ก็ให้เข้าใจไว้ บัดนี้พอดีมันคนนั้นพูดขึ้นมาคนนี้พูดให้เราเร็วที่สุด ไม่ใช่เร็วสามนะให้มันไวที่สุดให้มันเข้ามาอยู่ที่ตรงนั้น ทำความรู้สึกเนี่ยให้มันรู้ความคิดนั่นเอง พอดีคนพูดปุ๊บมันจะเข้าไปอยู่ที่ตรงนั้นมันก็เลยไม่เย็นแล้วก็ไม่ร้อน พอดีมันไม่เย็นไม่ร้อนจะไปตามขั้นมันเลย เมื่อไปถึงที่สุดแล้วมันขาดออกจากกันแล้วเอาต่อกันไม่ได้ มันเป็นกำแพงกั้น หรือจะว่ายังไงก็ได้ อันนี้เนี่ยคือที่เราแสวงหาแต่เราไม่ได้แสวงที่ตรงนี้ บัดนี้เรามาพูดกันเรื่องที่เราจะพอจดจำได้อย่างที่พระอรหันต์เนี่ย เราเข้าใจสำหรับพระอรหันต์นั้นต้องมีตาทิพย์ มองเห็นตับไตไส้ปอดคนนั้นคนนี้หรือนั่งทางใน อันนั้นอยากไม่รู้ ถ้าอยากรู้นะพระอรหันต์ไม่ได้ไปเห็นอย่างนั้น เห็นตัวเรานี่เองเป็นปกติ อันปกตินั่นคือว่าจิตใจมันคิดเราเห็นเรารู้อารมณ์คนพูดขึ้นมาเราเห็นเรารู้เพราะเรามีปกติ ถ้าเราไม่มีปกติแล้วคนพูดเราไม่เข้าใจที่ตรงนี้มันก็ไปจับคำพูดของคนอื่นพูดหูไปฟังของคนอื่นพูดใจมันก็เลยไปรับเอาอารมณ์ของคนอื่นมันก็มาพี่ไม่ปกติแล้วเป็นผิดปกติแล้วบัดนี้ อันผิดปกติในบ้านหลวงพ่อเรียกว่าบ้า ไอ้บ้า คนนี้ผิดปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงกับนางนี้บ้า ผิดปกติแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้น อันผิดปกตินั้น แปลว่าไม่ถูกแต่คนอื่นอาจจะถูกต้องแต่หลวงพ่อไม่ถูกต้อง ใครจะพูดยังไงหลวงพ่อก็ ถือมั่นถ้าหลวงพ่อถือมั่นเนี่ยเป็นอุปทานไหมเป็นก็เป็น หลวงพ่อรู้จักสมมุติดี เป็นอย่างนั้นเจ้าว่าให้เราเข้าใจตัวนี้ เมื่อมันขาดออกจากกันนะใครๆก็ตามมันจะสะบั้นตัวขึ้นทันทีเลย เลือดมันจะไม่ไปออกปากบาดมันจะกลับคืนมาแผลอันนั้นน่ะ ถึงดีแล้วมันติดกันดีแล้วมันก็เป็นแผลอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา เพราะเราจะเห็นอันนี้นะให้เราเดินทางอันนี้ตรวจทางเรามีหลักมีตอที่ไหนก็ต้องเดินทางสายนี้ นี่ทางนี้เป็นทางสายเอกทางไปคนเดียวทันวัน จะไปสองคนสามคนไม่ได้ ทำไมจึงว่าไปคนเดียวเรารู้แต่เฉพาะตัวเราเราไม่รู้คนอื่นก็ไปคนเดียวดิทางสายเอกก็เราไปได้เนี่ยคนอื่นก็ไปได้เหมือนกันใช่ไหมไปรู้คนอื่นผิดทางนั้น อันนี้เรียกว่าทางสายเอกทางไปคนเดียว ทางสายนี่แหละทางให้ทำที่สุดได้เรียกว่าทางสายเอก ทางไปคนเดียวนั่นจะไปรู้คนอื่นไม่ได้ คนอื่นพูดให้มาเราฟังได้คนอื่นพูดให้เรามาเราฟังได้แต่ว่าคนนั้นพูดยังไงเราฟังได้แต่เรารู้จักคำหมายของคนนั้นได้ แต่เรามาดูเอาตัวเราเข้าไปวัดเอาเท่านั้นเองอันนี้เรียกว่าทางไปคนเดียว จะไปสองคนสามคนไม่ได้พ่อจะทำแทนลูกก็ไม่ได้ ลูกจะทำแทนพ่อก็ไม่ได้ แม่จะทำแทนลูกก็ไม่ได้ ลูกจะทำแทนแม่ก็ไม่ได้ ทำไม่ได้จริงๆหรอกทางไปคนเดียว ใครต้องการก็ทำเอาเองอันนี้ ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีการบังคับเดี๋ยวพุทธศาสนาจึงไม่เป็นของใคร เป็นของทุกคนเป็นสากล คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสากล รู้แล้วสงวนลิขสิทธิ์ไม่ได้ รู้แล้วทำลายก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้ อันธรรมะที่ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าจึงมีมาก่อนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเรานี่เป็นคนแรกค้นพบ ท่านค้นพบตัวท่านเอง เราก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาหลายครั้งหลายหนแล้วว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจนี่ อันจิตใจที่ว่ามันเร็วที่สุด นั่งอยู่ที่นี่ถ้าคนเคยไปกรุงเทพเนี่ยนั่งอยู่แป๊บเดียวนึกถึงกรุงเทพเห็นทันที นั่งอยู่ที่นี่คนไปเมืองนอก เห็นเมืองนอกทันทีจึงว่าจิตใจมันจึงเร็วที่สุด ถ้าหากไม่เร็วเท่ากับจิตใจแล้วก็แสดงว่ามันหลอกเรา เพราะอย่างว่าจิตใจคนวอกแวกก็กลับได้ไวมันกลับไว ดุจมีลานไขในตนคือนาฬิกาเนี่ยหมุนอยู่นั้น เราท่านควรบังคับกลให้จิตโยนหมุนมาแต่ในทางข้างดีเนี่ยให้มันหมุนอยู่ในทางข้างดีคือรู้สึกตัว
รู้เฉพาะแต่ว่าแก้ปัญหาตัวเอง ไม่ให้มันทุกข์เกิดขึ้นนี่แปลว่ารู้แจ้งรู้จริงรู้อันนี้ อันรู้เม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทะเลนั้นครบทุกเม็ด ถ้าหากแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ความรู้อันนั้นก็ดี แต่มันใส่ประโยชน์กับชีวิตของเราไม่ได้ผล แม้จะรู้จิตใจของคนทุกคน แต่กันแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ ก็ยังไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรกับชีวิตของตัวเองเป็นอย่างนั้น แม้จะรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างจนหมดก็ตาม ถ้าแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ก็คือว่า ความรู้อันนั้นน่ะ ยังไม่ได้คุ้มค่ากับชีวิตของเรา ชีวิตของเรานี่คือไม่ต้องการความทุกข์ ทุกคนเกิดมาและไม่ต้องการความทุกข์ทั้งนั้น แต่ว่าความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราลืมตัวเราเท่านั้นเองจึงว่า พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามีสติ รู้เนื้อรู้ตัว รู้การเคลื่อนการไหว ท่านบอกสั้นๆรวบรัดเอาไว้ว่าให้มีสติรู้ ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน และให้มีสติรู้ คู่เหยียดเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ให้รู้ รู้ในตัวเราเท่านี้เอง ทำไมว่าสอนให้รู้อย่างนั้นเพราะว่าในอิริยาบถทุกประเภท แม้จะเป็นคนสวยรวยทรัพย์ ก็มีอิริยาบถเหมือนกัน คนยากจน ก็มีอิริยาบถเหมือนกัน แม้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณก็มีอิริยาบถอยู่เหมือนกัน
เป็นผู้มีความรู้ มากก็มีอิริยาบถอันนี้เหมือนกัน เป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ก็มีอิริยาบถอันนี้เหมือนกันจึงสอนให้รู้ของจริง มีเหมือนกัน มีลมหายใจเขาออกเหมือนกัน แม้ไม่เฉพาะแต่คนสัตว์เดรัจฉานก็มีเหมือนกัน เป็นอย่างนั้นจึงว่าสอนให้รู้อันนี้ อันนี้มันเป็นของจริง จริงทุกคนเพราะว่าในเคลื่อนไหว มันเคลื่อนไหวไปมามันเป็นทุกข์ เพิ่นสอนให้เห็นทุกข์อันนี้ เมื่อเห็นทุกข์อันนี้แล้วก็ เห็นทุกข์ภายในทางจิตใจมันนึกมันคิด ความคิด มันเป็นทุกข์ เพราะเราไม่อยากให้ทุกข์เกิดขึ้น เมื่อไม่อยากทุกข์เกิดขึ้นเราจะทำยังไง มันพัฒนาไม่ได้ร่างกายนี้ มันเป็นไปตามธรรมชาติ แม้สัตว์ก็ตายเป็นคนก็ตายเป็นต้นไม้ก็ตายเป็น แม้ ทุกสิ่งทุกอย่างตายเป็นเป็นเรื่องจิตใจนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นจึงว่า พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรารู้ถึงจิตใจการรู้เรื่องจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่สำคัญทุกคนรู้ได้เรื่องนี้ แม้จะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าขุนก็รู้ได้เหมือนกัน เป็นคนรวยก็รู้ได้เหมือนกันเป็นคนจนก็รู้ได้เหมือนกัน คนที่เรียนหนังสือก็รู้ได้คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็รู้ได้เรื่องจิตใจ เพราะมันมีในคนทุกคนใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่สำคัญเรื่องจิตใจ ให้รู้สองเรื่องนี่แหละเป็นเพียงลัดๆ